ใครอยากที่จะเข้ามาประมูลเสื้อครับ เข้ามาแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
แถมลายเซ็นด้วยไหม
แน่นอนครับ เสื้อนี้เริ่มราคาแค่1 บาทเท่านั้น ใครจะ500 500นะครับ 5,000ครับ
เดี๋ยวจะได้เตรียมนั่งสมาธิ
เฮ้ย ใครบอกงั้นจะน่านาทีเราต้องประมูลให้เสร็จก่อนนะครับ วันนี้ยาวๆเลย
อ๋อ
กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาถูกจ้วงเละขึ้นมาดื้อๆซะงั้นค่ะคุณผู้ชม เมื่อมีชาวเน็ตผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งนะคะได้มีการนำคลิปจากกลุ่มเชื่อมจิตที่มีการไลฟ์สดขายเสื้อ พร้อมกับเปิดประมูลเสื้อที่เด็กชายวัย 8 ขวบสวมใส่หารายได้เข้ากลุ่ม สายธรรมแห่งองค์พุทธะ โดยบอกว่ารายได้นะคะจะนำไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม และเป็นเจ้าภาพในงานเชื่อมจิตออนไซต์ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งในไลฟ์ดังกล่าวนะคะ เด็กชายวัย 8 ขวบก็ได้เผยว่าจะมีการประมูลเสื้อพร้อมลายเซ็นของเจ้าตัว เริ่มต้นที่ 1 บาทนะคะ พร้อมกับโชว์เสื้อที่สวมใส่ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังที่เป็นรูปพญานาค ขณะที่เหมือนว่าจะมีคนสนใจเข้ามาประมูลเสื้อดังกล่าวไม่น้อยนะคะ จาก 1 บาทมีคนเสนอราคามาประมูลเรื่อยๆ ไม่ว่าจะ 500 5,000 6,000 และบางตัวเลขนะคะที่ไม่ขอเอ่ยผ่านไลฟ์ขณะที่แม่ของเด็ก 8 ขวบก็บอกว่า ส่วนใหญ่คนที่ประมูลเสื้อน้องไปเขาจะไม่ใส่คล้ายๆ บอกว่าจะเอาไปเก็บไว้ซะมากกว่าค่ะ
วันนี้เป็นประมูลนะครับ วันนี้มีประมูลนะ ประมูลเสร็จแล้วจะเอา
เจ้าภาพที่ว่าเราจะไอ้นี่ใช่ไหม
เงินที่ มีทั้งหมดอะเอาไปเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรมหลักพันก่อนนะ
มีคนถามว่าเสื้ อที่น้องใส่เนี่ยเป็นของสายธรรมแห่งองค์พุทธะเนี่ยตัวละเท่าไหร่เอ่ย
ไอ้นั่นขถามตัวละเท่าไหร่ครับ คุณอมรินทร์ทีวี โอเคคุณอมรินทร์ทีวี
น่าจะตัวละ 400กว่าบาทนะคะตั้งแต่ที่
โอเคครับ
ตัวเท่าไหร่อะเสื้อตัวเท่าไหร่
แต่ว่า น้องไนท์มีกิจกรรมให้นะครับ
บอก400 กว่า
น้องไนท์จะลดจาก 400 กว่า เหลือ 350 เพียงแค่คุณ
ประมูลอ่ะให้ประมูลตัวนี้หรือไง
ใช่น้องก็จะประมูลตัวนี้ แต่เราให้คนถึงหลายหลักพันก่อนนะ
อ๋อให้เริ่
ทุกคนก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะ
มจากราคาเท่าไหร่แล้วประมูลเล่าไปไหนลูก
ประมูลแล้วเอาไปเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรม
ร่วมมัน
มันก็จะสร้างร่วมเป็นเจ้าภาพแห่งสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย
อ๋อเสื้อนะคะมีหลายสีมาก
อ๋อ ก็มีสีขาว
เขียว
สีเขียว สีน้ำเงินครับ ประมาณนี้หลักๆนะ
อ่า
อ๋อเสื้อตัวละ490ทางสายธรรมแจ้งมาแล้วลูกเสื้อตัวละ490อ่ะโชว์ด้านหน้าด้านหลังที
ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะด้านหลังมีลายพญานาคด้วยนะคะ
หลังจากน้องโชว์นี่เพจทางสายธรรมเด้งถี่ๆเลยในการซื้อเสื้อ แต่น้องมีพิเศษใช่ไหมตัวนี้ประมูลเพื่ออะไรนะเมื่อกี้ที่บอกประมูลเพื่อให้เป็นเจ้าภาพในเรื่องงานเชื่อมจิตใช่ไหมลูก
เอา ใช่อะไปเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรม
ทางสายธรรมแห่งองค์พุทธะวันนี้ก็มาร่วมปฏิบัติธรรมกันด้วยได้ข่าวว่าติ้งติ้งติ้งไม่หยุดเลยเหรอคนสั่งเสื้อแหม
ใครอยากที่จะ
ค่ะ
เข้ามาประมูลเสื้อครับเข้ามาแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
ประมูลแล้วได้เสื้อตัวที่น้องใส่เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
แถมลายเซ็นด้วยใช่ไหมครับ
แถมลายเซ็นด้วยไหม
แน่นอนครับ
มินถามว่าแอดมินประมูลได้ไหมครับอาจารย์
ได้ได้
อ๋อไม่อนุญาตครับ
ไม่อนุญาต
ได้สิลูกได้หมดเลยแอดมินก็อยากได้ได้หมดทุกคน
งั้นไม่อนุญาตให้ก็ได้แต่ว่าแอดมินมีสิทธิ์แค่5 ครั้งในการเปิด
ไซส์อะไรครับแม่นกที่อาจารย์ใส่อยู่ไซส์อะไรครับ
น้องใส่ไซส์อะไรอ่ะไซส์อะไรเนี่ยต้องถามสายทำให้น้องใส่เนี่ยไซส์อะไร S 2S
เอ๊ะ
แต่ส่วนมากเสื้อน้องเอาไปเขาไม่เอาไปใส่ต่อ
เสื้อนี้ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ในแอปสายทำเองโอพุทธะเลย
เดี๋ยวจะได้เตรียมนั่งสมาธิ
เฮ้ยใครบอกงั้นจะน่านาทีเราต้องประมูลได้เสร็จก่อนนะครับวันนี้ยาวๆเลย
อ๋อ อ่ะเริ่มประมูลได้แล้วลูกเดี๋ยวนั่งสมาธิกันช้าเกิน
แต่คนมันน้อยอะค่ะ ประมูลเลยเสื้อนี้เริ่มราคาแค่1 บาทเท่านั้น จะ500 500แล้วครับ
2 บาท 2 บาทเลย
500แล้วครับมา
500แล้วราคา 500
2 บาทเลยไหม
500ยังอยู่นะครับ500ยังไม่มีใครเอานะครับ550ครับ 5,000 ครับ 6,300ครับ
200,000
กีบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราดูคน
6,200 6,300ครับ
ไม่บอกตัวเลขไม่บอกตัวเลข
ลูกอย่าอ่านตัวเลขอ่านตัวเลข
มันตัด
นอกจากนี้นะคะทางแม่ของเด็ก 8 ขวบค่ะยังมีการพูดในไลฟ์นะคะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการประมูลเสื้อไปในราคา 300,000 บาท ส่วนหนึ่งก็เอาไปเข้าสถานปฏิบัติธรรม จากนั้นในช่วงท้ายๆของไลฟ์นะคะก็ได้มีการอัปเดตตัวเลขที่สูงสุดที่มีคนประมูลเข้ามา เป็นจำนวนเลขหลักหมื่นนะคะ พร้อมกับย้ำว่าทุกคนได้มาร่วมกันประมูล เพื่อที่จะได้นำเงินนะคะมอบให้กับสายธรรมแห่งองค์พุทธะเพื่อเป็นกองทุนในการชักชวนคนมานั่งวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมกับชี้แจงว่าเพราะในการปฏิบัติธรรมนะคะจะต้องมีการเช่าสถานที่ต่างๆ เรื่องของอาหารนะคะ ตรงนี้พอทุกคนมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพก็จะสามารถเปิดโอกาสให้กับทุกคนสามารถเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกันได้ โดยที่ไม่มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายมาเป็นตัวขวางกั้นนะคะ คนที่เขามีกำลังก็จะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพได้บุญได้กุศลค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ทางแอดมินจับตัวเลขที่ส่งเข้ามาโดยเราจะไม่อ่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าใครที่ ให้ราคาสูงสุดเนาะเพราะว่าเงินเนี่ยก็จะไปเข้าทางที่
สถานปฏิบัติธรรม
ไม่ใช่ที่ว่าร่วมเชื่อมจิตงานเชื่อมจิตอะที่น้องประมูล300,000ก็เข้าสถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ที่ไหน อ๋อ
หนึ่งกลางไปแล้วนะครับ
บางส่วนก็ไปเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรมให้ประมูลได้จนถึงกี่โมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีนึงประมูลได้ถึงกี่โมง
หนึ่ง
3 ทุ่มไหม
3 ทุ่มครับ
นะได้ถึง 3 ทุ่มเพราะเดี๋ยวเราจะร่วมกันนั่งสมาธิก่อน
ตัวพี่ตัว
อันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดนะคะไม่รู้มองเห็นไหมมองเห็นไหมคะ
จับใกล้เลย
โอ้โหก็ไม่เป็นไรก็ใช้วิธีการ
ไม่เห็น
ตัวเลขล่าสุดนะคะ ทุกคนก็ได้ร่วมกันเนาะในเรื่องของการที่ มีส่วนร่วมกับน้องในการที่จะประมูลเพื่อที่จะนำเงินมอบให้ทางสายธรรมแห่งองค์พุทธะนะคะเพื่อที่จะเป็นกองทุนในการที่ ชักชวนคนให้มาร่วมนั่งวิปัสสนากรรมฐานเพราะว่าทางสายธรรมเองเขาก็จะต้องมีค่าเช่าสถานที่ต่างๆ ค่าที่จะเรื่องของอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทีเนี้ยตรงเนี้ยพอทุกคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะสามารถเปิดโอกาส ได้ตามวัตถุประสงค์ของน้องคือน้องต้องการให้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกันได้โดยที่ไม่มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายมาเป็นตัวขวางกั้นก็จะเป็นในลักษณะของการที่คนที่เขามีกำลังค่ะเขาก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเนาะในการที่จะจัดตรงนี้แล้วก็บางคนที่อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมวิปัสสนากรรมฐานได้ก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพตรงนี้เพื่อที่จะ ได้บุญได้กุศลนะคะในการที่สนับสนุนใช่ ให้คนมาร่วมกันวิปัสสนากรรมฐาน
ต่อมานะคะที่เพจนิรมิตเทวาจุติค่ะหลังจากการไลฟ์ประมูลเสื้อเสร็จนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณญาติธรรมที่ได้ประมูลเสื้อของอาจารย์น้องไนซ์เพื่อนำเงินร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะงานวิปัสสนาเชื่อมจิตออนไซต์กับสายธรรมแห่งองค์พุทธะปิดจบที่ 30,000 บาทค่ะท่ามกลางคอมเมนต์ของญาติธรรมที่สาธุอนุโมทนาบุญกันรัวๆนะคะทั้งนี้หากใครที่ติดตามข่าวของครอบครัวเชื่อมจิตมาก่อนหน้านี้ก็มักจะได้ยินคำพูดที่ทางเชื่อมจิตบอกกับสังคมที่คอยจับผิดเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เสมอว่าในการลุกขึ้นมาสอนธรรมะของเด็กชายวัย8 ขวบไม่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องต้องการแค่เผยแพร่ธรรมะเท่านั้นค่ะ แต่เมื่อประเด็นดังกล่าวนะคะถูกนำไปพูดถึงว่าเชื่อมจิตมีการประมูลเสื้อเกิดขึ้นงานนี้ก็โดนชาวเน็ตที่เห็นต่างนะคะคอมเมนต์จ้วงเละเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นอ้าวมีเงินมาเกี่ยวข้องการทำวิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องดีแต่เอ๊ะแอบแฝงด้วยการหาผลประโยชน์สุดท้ายไม่ได้เกิดอานิสงส์กลับกันเป็นการก่อวิบากกรรมเพิ่มนี่ไงเอาความเชื่อมาหากินหาแดกอีกแล้วทำเพื่อเงินเหมือนเดิม ถ้าไม่มีใครประมูลก็จบด้วยการใช้หน้าม้ามาประมูลเพื่อการขายหน้าและสร้างภาพว่ามีผู้ศรัทธาสูงวิธีเดียวกับครั้งแรกมุกพวกร่างทรงก็จะมาแนวนี้ให้มาเช็ดทีนตูก็ยังไม่เอาเลยเสนียดบ้านตูและอีกหนึ่งข้อความนั้นก็ที่บอกว่าให้ฟรีตูยังเคืองเลยบอกตรง อันนี้คือความเห็นของชาวเน็ตนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะว่าเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ทางกลุ่มเชื่อมจิตก็เคยมีข่าวดราม่าเรื่องประมูลเสื้อในราคา 300,000 บาทมาแล้วนะคะ โดยครั้งนั้นนะคะ อดีตแอดมินเพจของกลุ่มเชื่อมจิต เคยออกมาแฉลากไส้ว่า เคยถูกบอกว่าเป็นลูกในอดีตชาติ และมีเคสที่มีคนประมูลเสื้อ 300,000 ตอนแรกบอกลำไม่สวย พอประมูลเสื้อได้บอกเป็นน้องสาวในอดีตชาติอีกรายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของกลุ่มเชื่อมจิตก็ยังคงเป็นประเด็นที่คนในสังคมนะคะ ตั้งคำถามในหลายแง่มุมค่ะ และเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คงต้องลองให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้วิจารณญาณในการตัดสินกันเอาเองด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ